คิดว่าทักษะสำคัญของนายหน้าเนี่ยสักสามสี่ข้อมีอะไรบ้างครับที่จะทำให้นายหน้าประสบความสำเร็จพูดถึงที่ดินแปลงใหญ่นะ
อย่างแรกเลยก็เชื่อมั่นในตัวเองค่ะว่าเราทำได้
อืม อืม
mindset เราต้องเชื่อตัวเองก่อนค่ะ
อืมไม่ต้องมูแล้ว
ไม่ต้องมูค่ะ เชื่อว่าเราทำได้
อา
ไม่ต้องไปมู
อืม
ไม่ต้องไปฟังใคร
อืม
ฟังตัวเราว่าเราพร้อมจะลุยกับมัน พร้อมจะสู้กับปัญหาหรือเปล่า
อืม
ค่ะเพราะว่าปัญหามาแน่นอน
ข้อแรกเชื่อมั่นในตัวเองข้อสอง
ก็เชื่อ เชื่อเสร็จแล้วก็ต้องอดทนค่ะ ค่ะ
อืม
อดทน อดทนกับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้น
อืม
แน่นอนปัญหาทำที่ดินแปลงใหญ่ เราไม่ได้คุยกับคนแค่คนเดียว
อืม
เราคุยกับเจ้าของล่าสุด ร้อยแปดสิบ คน
อือฮึ
ร้อยแปดสิบ คนกับ เอ่อ อันนี้คือชื่อนะคะ ร้อยสี่ ร้อยแปดสิบ ชื่อ
อืม
ยังไม่รวมครอบครัวเขาอีก ลูกเขาอีก
อืม
รวมถึงนายหน้าอีก อย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องอดทนให้มากๆ
อืม
แล้วก็หาข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงให้มากที่สุด
อืม